ขั้นตอนแรกของการติดตั้งโปรแกรม Joomla ก็คือการติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์ เนื่องจาก Joomla นั้นนะคะเป็นเว็บแอปพลิเคชันที่เขียนด้วยภาษา พี เอช พี ดังนั้นจำเป็นต้องอาศัยระบบเว็บเซิร์ฟเวอร์ในการทำงาน โดยสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีก็คือ Apache นะคะ เพื่อใช้เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ พี เอช พี เพื่อใช้ในการแปลภาษาสคริปต์ MySQL นะคะ เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูล พี เอช พี MyAdmin นะคะ ใช้สำหรับในการจัดการฐานข้อมูล MySQL ผ่านเว็บนะคะ ซึ่งองค์ประกอบทั้ง สี่ อย่างที่กล่าวมานี้นะคะ ได้มีผู้นำมารวบรวมเป็นชุดติดตั้งเดียวกัน ก็คือชุดติดตั้งของโปรแกรม AppServ ในที่นี้จะติดตั้งโปรแกรม AppServ เวอร์ชัน สองจุดห้าจุดสิบ นะคะ ซึ่งในขั้นตอนการติดตั้งนั้นเราก็ดับเบิลคลิกเพื่อเข้าสู่การติดตั้ง กด yes นะคะ ต่อไปเราก็กด next กด I agree ขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนในการกำหนดตำแหน่งที่จะใช้ในการติดตั้งโปรแกรม AppServ นะคะ ว่าจะให้อยู่ที่ไหน ในค่า default ของโปรแกรมก็คือจะเก็บไว้ที่ตำแหน่งของ Drive C นะคะ โฟลเดอร์ AppServ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็กด next เพื่อทำการติดตั้งขั้นตอนต่อไป โปรแกรมก็จะถามว่าเราจะติดตั้งทั้ง Apache MySQL พี เอช พี แล้วก็ พี เอช พี MyAdmin เลยไหม เราก็เลือกทั้ง สี่ อย่างนะคะ แล้วก็กด next เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ในหน้าจอนี้ก็คือการตั้งชื่อของเซิร์ฟเวอร์นะคะ เราสามารถตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะคะ ในที่นี้ตั้งชื่อว่า พี เค ยู นักเรียนสามารถตั้งชื่อเป็นชื่ออะไรก็ได้ ช่องต่อไปก็คือช่องในการกำหนดอีเมล เราก็ใส่อีเมลของเราเข้าไป เมื่อใส่อีเมลเสร็จแล้วนะคะ ช่องต่อไปก็คือช่องพอร์ต ในที่นี้พอร์ตที่เป็นค่าปกติมาตรฐานเลยก็คือค่า แปดสิบ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เราก็กด next เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนนี้คือการกำหนดรหัสผ่านหรือ password ของโปรแกรม MySQL Server นะคะ เราก็สามารถตั้งเป็นตัวเลขหรืออะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบ เมื่อตั้งเสร็จแล้วกด Install นะคะ เพื่อติดตั้งโปรแกรม ขั้นตอนนี้เราก็จะรอนะคะ จนกว่าโปรแกรมจะติดตั้งสำเร็จ เมื่อติดตั้งสำเร็จก็จะ ขึ้นว่า finish นะคะ เมื่อติดตั้งสำเร็จนะคะ ก็จะขึ้นว่า finish นะคะ แล้วก็กดปุ่ม finish นะคะ เพื่อปิดโปรแกรมที่ใช้ติดตั้ง เสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้ว หวังว่านักเรียนคงสนุกกับการติดตั้งนะคะ แล้วก็คงทำได้กันทุกคน ขอบคุณค่ะ
เมื่อเราทำการติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาทำการสร้างฐานข้อมูลสำหรับ Joomla ซึ่งการสร้างฐานข้อมูลจาก Joomla นั้นนะคะ เราจะสร้างโดยใช้โปรแกรม พี เอช พี MyAdmin นะคะ โดยขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ไปเปิดที่ เบราว์เซอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer Firefox หรือว่า Chrome นะคะ ก็สามารถใช้ได้ ในที่นี้เลือกใช้ Chrome นะคะ พิมพ์นะคะ H เอช ที ที พี นะคะ localhost แล้วกด Enter จะปรากฏเวอร์ชันของ AppServ ที่เราติดตั้ง ถ้าปรากฏ หน้า AppServ หน้านี้นะคะ แสดงว่าเราทำการติดตั้งสำเร็จและมีความสมบูรณ์ ต่อมาก็คือการทำการ สร้างฐานข้อมูลโดยใช้โปรแกรม พี เอช พี MyAdmin คลิกที่ พี เอช พี MyAdmin นะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านสำหรับ MySQL ปกติชื่อผู้ใช้ในระบบปกติจะเป็น root นะคะ ก็คือ root รหัสผ่าน คือตอนที่เราติดตั้ง เว็บเซิร์ฟเวอร์เราจะกำหนดรหัสผ่านสำหรับ MySQL เราก็ใส่ที่เรา กำหนดไปนะคะ เมื่อใส่แล้วก็คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่หน้าหลักของโปรแกรม พี เอช พี MyAdmin นะคะ จะ เห็นว่ามีหน้าตา ดังหน้าต่างนี้นะคะ ถ้าเราจะสร้างฐานข้อมูลสำหรับติดตั้งโปรแกรม Joomla นะคะ ให้เราไปที่ ช่องการสร้างฐานข้อมูลใหม่นะคะ แล้วกำหนดชื่อฐานข้อมูลที่เราต้องการลงไป จะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ ขอให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ในที่นี้ขอตั้งชื่อว่า Data Joomla Data Joomla นะคะ เมื่อพิมพ์ชื่อฐานข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่คำว่าสร้างนะคะ ก็จะปรากฏคำว่า create database data Joomla ก็คือชื่อที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดขั้นตอนการสร้างฐานข้อมูลแล้ว เราก็สามารถออกจากฐานข้อมูล โปรแกรม พี เอช พี MyAdmin ได้เลยนะคะ หวังว่านักเรียนคงสร้างฐานข้อมูลได้นะคะ แล้วก็มีความสุขกับการติดตั้งโปรแกรม Joomla ค่ะ ขอบคุณค่ะเมื่อเราทำการสร้างฐานข้อมูลสำหรับในการติดตั้ง Joomla เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการติดตั้งโปรแกรม Joomla โดยโปรแกรม Joomla ที่จะทำการติดตั้งนะคะ ในบทเรียนนี้จะใช้เวอร์ชัน Joomla สองจุดห้าจุดสี่ นะคะ ซึ่ง Joomla นะคะเป็นเว็บแอปพลิเคชัน ต้องรันบนเว็บเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถทำงานได้ โดยในขั้นตอนแรกเราทำการติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะคะ ที่ใน Drive C นะคะ แล้วก็ AppServ เราจะทำการ Copy นะคะ โปรแกรม Joomla ที่เราดาวน์โหลดมานะคะ ไปไว้ที่ Drive C AppServ นะคะ ที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรานะคะ ไปที่ Drive C AppServ นะคะ แล้วก็ World Wide Web นะคะ คลิกขวานะคะ วาง Joomla ที่เรา Copy มานะคะ Joomla ที่เราดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ จะทำการบีบอัดข้อมูลไว้ ให้เราทำการขยายไฟล์แตกไฟล์ออกมานะคะ โดยทำการคลิกขวานะคะ ที่ไฟล์ที่เราบีบอัดนะคะ แล้วก็ extract to Joomla สองจุดห้าจุดสี่ นะคะ รอนะคะ รอจนกว่าโปรแกรมจะแตกไฟล์สำเร็จนะคะเมื่อทำการแตกไฟล์สำเร็จนะคะ จะได้โฟลเดอร์มานะคะ ชื่อ Joomla สองจุดห้าจุดสี่ นะคะ เหมือนกับที่เราดาวน์โหลดมานะคะ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นี้นะคะ ให้ง่ายต่อการรันโปรแกรมนะคะ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่า myweb นะคะ ชื่อ MyWeb ที่เราตั้งขึ้นนี้ก็จะใช้ในการรันในเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งวิธีการรันในการติดตั้งโปรแกรม Joomla ก็คือให้ไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะ ในที่นี้จะใช้ Chrome นะคะ โดยคลิกที่ Chrome นะคะ พิมพ์ localhost นะคะ slash ชื่อโปรแกรม Joomla ที่เราตั้งเมื่อกี้นี้ก็คือ MyWeb นะคะ ตั้งชื่ออะไรให้พิมพ์ตรงตรงนี้นะคะ ถ้านักเรียนตั้งเป็นชื่ออื่นก็ให้พิมพ์เป็นชื่ออื่น ในที่นี้ครูตั้งเป็นชื่อ MyWeb นะคะ แล้วกด Enter เมื่อกด Enter นะคะ จะเข้าขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม Joomla ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการเลือกภาษานะคะ ในที่นี้ก็จะติดตั้งโดยใช้ภาษาไทยนะคะ เมื่อเลือกภาษาไทยเรียบร้อยแล้วก็คลิกต่อไป ไปสู่ขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สองก็ตรวจสอบก่อนติดตั้งว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยรองรับ Joomla หรือไม่นะคะ ในที่นี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็คลิกต่อไปลิขสิทธิ์นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ต่อไป เมื่อถึงหน้าการติดตั้งการตั้งค่าฐานข้อมูลนะคะ เราก็จะใส่ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลลงไปนะคะ ก็คือชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลก็คือชื่อ root นะคะ รหัสผ่านก็ที่เราติดตั้งไปเมื่อครั้งแรกนะคะชื่อฐานข้อมูล เราตั้งชื่อว่าอะไร ในที่นี้ตั้งชื่อว่า data Joomla นะคะ เมื่อเรากรอกครบทุกช่องนะคะ ชื่อโฮสต์ ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูล รหัสผ่าน ชื่อฐานข้อมูล คำนำหน้าตารางนี่ไม่ต้องกรอกอะไรนะคะ โปรแกรมจะทำการตั้งค่าไว้ให้โดยอัตโนมัตินะคะ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อตั้งค่าพื้นฐานเรียบร้อยแล้วก็กดต่อไป โปรแกรมก็จะรอนะคะว่ามีความผิดพลาดอะไรไหม ถ้าไม่มีความผิดพลาดอะไรก็จะเข้าหน้าการตั้งค่า เอฟ ที พี นะคะ ในที่นี้ไม่เปิดการใช้ เอฟ ที พี นะคะ ตอบว่าไม่ แล้วก็กดต่อไปเมื่อเข้าหน้าการตั้งค่าหลักของเว็บก็คือตั้งชื่อเว็บ ชื่อเว็บเราจะตั้งชื่อว่าสถานที่ท่องเที่ยว เราจะทำเว็บเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อีเมลนะคะ ใส่อีเมล ก็ใส่อีเมลของเราไป รหัสผ่านผู้ดูแลเว็บไซต์ เราก็ตั้งเองนะคะ ตามใจชอบที่เราอยากจะตั้ง ตั้งเป็นอะไรก็ได้ที่เราจำได้นะคะ เสร็จแล้ว Joomla ก็จะถามว่าจะติดตั้งข้อมูลตัวอย่างหรือไม่นะคะ ในที่นี้ขอติดตั้งข้อมูลตัวอย่างนะคะ มันก็จะบอกว่าติดตั้งข้อมูลตัวอย่างสำเร็จ แล้วก็คลิกต่อไป เมื่อคลิกต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งโปรแกรม Joomla เขาก็จะบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วย ตอนนี้คุณติดตั้ง Joomla สำเร็จแล้ว แล้วก็จะมีตัวอักษรสีแดงให้ลบโฟลเดอร์ installation ออกนะคะ หากไม่ลบระบบก็จะไม่ยอมให้ทำงานต่อไป เราก็คลิกที่ปุ่มลบโฟลเดอร์ installation นะคะ เมื่อโฟลเดอร์ installation ถูกลบแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าหน้าเว็บไซต์นะคะ เขาบอกว่าชื่อสมาชิกคือ แอดมิน ก็คือหน้าชื่อของผู้ดูแลระบบนะคะ ก็คือชื่อ แอดมิน รหัสผ่านก็ที่เราตั้งไว้นะคะสำหรับเข้าไปจัดการเว็บไซต์ด้านหลัง คราวนี้เราจะดูหน้าเว็บที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะคะ ว่าหน้าเว็บตัวอย่างของโปรแกรม Joomla เป็นอย่างไรนะคะ คลิก นี่นะคะคือหน้าเว็บที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยของโปรแกรม Joomla นะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งโปรแกรม Joomla นะคะ หวังว่านักเรียนคงจะสามารถติดตั้งโปรแกรม Joomla ได้แล้วนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการสร้างเว็บด้วยโปรแกรม Joomla ในลำดับต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรม Joomla เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเข้าสู่ระบบสำหรับผู้ดูแลเว็บไซต์ ในการจัดการองค์ประกอบต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ เราต้องทำในโหมดของผู้ดูแลเว็บไซต์หรือ Administrator นะคะ โดยการล็อกอินเข้าระบบก่อน ซึ่งการจัดการเว็บไซต์ด้วย Joomla เราจะใช้เบราว์เซอร์นะคะในการจัดการ ซึ่งในบทนี้จะใช้ Chrome นะคะ โดยคลิกที่ Chrome นะคะ พิมพ์นะคะ localhost ชื่อเว็บที่สร้างขึ้นก็คือ myweb นะคะ slash administrator แล้วกด enter นะคะ จะเข้าสู่หน้าเข้าระบบของผู้ดูแลระบบของ Joomla นะคะ เราก็ใส่ username ลงไป username ที่เราตั้งไว้ก็คือ admin password ก็คือที่เราตั้งไว้เองนะคะ แล้วก็กดปุ่ม login เพื่อเข้าระบบ เมื่อเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะปรากฏส่วนประกอบของหน้าจอการจัดการเว็บไซต์ของ Joomla สำหรับผู้ดูแลระบบอย่างนี้นะคะ ส่วนบนก็จะเป็นเมนูนะคะ ส่วนล่างก็จะเป็นปุ่มไอคอนในการเข้าใช้งานโปรแกรมต่างๆของ Joomla นะคะ ที่น่าสนใจอีกหนึ่งปุ่มก็คือ คือปุ่ม View Site ก็คือการดูตัวอย่างเว็บไซต์ที่เราสร้างขึ้นนะคะ ถ้าคลิกปุ่ม View Site นะคะ ก็จะปรากฏตัวอย่างเว็บไซต์ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ เป็นการดูตัวอย่างเว็บไซต์ที่เราแก้ไขปรับปรุงนะคะ อีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม Log out ปุ่มออกจากระบบนะคะ เมื่อเราทำงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ สร้างเว็บไซต์หรือว่าทำอะไรเรียบร้อยแล้วต้องการออกจากระบบนะคะ ก็กดปุ่ม Log out ค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการดูแลเว็บไซต์ของเรา เมื่อออกจากระบบนะคะ ก็จะกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบของผู้ดูแลระบบนะคะ หวังว่านักเรียนคงเข้าระบบกับโปรแกรม Joomla ในการจัดการเว็บไซต์ได้นะคะ แล้วก็มีความสุขกับการสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Joomla ค่ะ ขอบคุณค่ะปกติแล้วนะคะ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรม Joomla เสร็จนะคะ Joomla ของเราก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แม้ว่าเราจะสามารถสร้างบทความหรือเมนูต่างๆเป็นภาษาไทยได้นะคะ แต่องค์ประกอบอื่นๆก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ จะทำให้เว็บดูไม่กลมกลืนนะคะ ดังนั้นเราจึงจะต้องติดตั้งภาษาไทยให้กับ Joomla นะคะ โดยไปดาวน์โหลดนะคะ ภาษาไทยสำหรับ Joomla นะคะ มาเก็บไว้ ในที่นี้ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เป็น Joomla เวอร์ชัน สองจุดห้าจุดหนึ่ง นะคะ เป็นภาษาไทย ซึ่งการติดตั้งนั้นนะคะ ให้เราไปที่ผู้ดูแลเว็บไซต์นะคะ ให้เข้าระบบเข้าไป ก็เข้าระบบเข้าไปนะคะ แอดมิน รหัสผ่าน แล้วก็กดล็อกอินนะคะ เมื่อเข้าระบบได้แล้วนะคะ ให้ไปที่ Extension นะคะ Extension Manager นะคะ เพื่อจัดการติดตั้งโปรแกรมภาษาไทยให้กับ Joomla นะคะ แล้วไปที่ Upload Package File ให้คลิกปุ่มเลือกไฟล์นะคะ ไปที่ที่อยู่ของเราที่เราเก็บไฟล์ที่ติดตั้งภาษาไทยไว้นะคะนะคะ คลิกนะคะ แล้วกดปุ่ม Open เมื่อกดปุ่ม Open แล้วโปรแกรมชื่อไฟล์ติดตั้งภาษาไทยนะคะ ก็จะมาอยู่ในช่อง Text Box นี้นะคะ ชื่อว่า Joomla สองจุดห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็กดปุ่ม Update and Install นะคะโปรแกรม Joomla ก็จะบอกว่า install package was successful ก็คือติดตั้งแพ็กเกจภาษาไทยเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือว่าเป็นการติดตั้งภาษาไทยสำเร็จ ต่อมาก็คือการตั้งค่าให้ Joomla เป็นภาษาไทย เราก็ไปที่เมนู Extension นะคะ แล้วไปที่ Language Manager นะคะ ซึ่งเป็นส่วนในการจัดการภาษาของ Joomla คลิกเข้าไปคลิกเข้าไปนะคะ จะมีภาษาไทยให้เราเลือกนะคะ แล้วก็เลือกภาษาไทยนะคะ แล้วกด Default นะคะ แล้วลองคลิกปุ่ม View Site ดูนะคะ ก็จะเริ่มมีภาษาไทยนะคะ มีภาษาไทยอยู่ในระบบนะคะปิดหน้าต่าง View Site ออกก่อนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการจัดการภาษาไทยหน้าผู้ดูแลระบบนะคะ ให้เป็นภาษาไทยนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Install Administrator นะคะ แล้วก็คลิกเลือกภาษาไทยนะคะ คลิกปุ่ม Default นะคะหน้าผู้ดูแลระบบทั้งหมดนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะหน้าผู้ดูแลระบบทั้งหมดนะคะ ก็จะไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน หวังว่านักเรียนคงติดตั้งภาษาไทยสำหรับ Joomla ได้นะคะ แล้วก็มีความสุขกับการสร้างเว็บไซต์ด้วยด้วย Joomla ขอบคุณค่ะ